วนมาอีกรอบกับการเดินสายออนทัวร์ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออก ของคณะหมอลำเสียงอีสาน ที่ขนคาราวานศิลปินและทีมงานกว่า 300 ชีวิต มามอบความสุขสนุกสนานให้แก่ผู้รับชมและแฟนคลับ คืนนี้พบกันที่หมอชิต 2 พร้อมปรับสคริปต์เพลงใหม่ กระชับและสนุกขึ้นกว่าเดิม เปลี่ยนระบบเสียงใหม่เป็น Wartech ทั้งระบบ วันนี้เป็นวันแรก พร้อมแขกรับเชิญดารานักร้องสาวสวยสุดพิเศษ จากละครเทียนซ่อนแสง จะเป็นใครรอรับชมในคืนนี้ ไปฟังรายละเอียดของคลิปกันเลยครับ
อวตารก็ทำงานเต็มที่ <laughs> นางแบบก็เฮ็ดงานเต็มที่ แม่มาฮอดหมอชิตแล้วค่ะ แม่มาฮอดหมอชิตแล้ว วันนี้ก็มีระบบเสียงมาลงใหม่ด้วยแหละ เว้าเรื่องพ่อใหญ่หลอด เว้าเรื่องเพิ่นจากลูกเต้าไป <laughs> แล้วก็อยากให้ยายนกยุบวง ยายนกก็บ่ยุบวงค่ะทุกคน ยายนกก็ไม่ยุบวง ยายนกก็ไม่ได้น่ารักหรอก เว้าบ่ง่าย เป็นคนเว้ายากเติบ เป็นคนเว้ายากเติบ เอฟซีลูกเต้าก็ย้อง แม่เก่ง แม่เป็นหญิงเหล็ก ขอบคุณไปฮอดกำพี่น้องพัทยา พัทยาสาย 3 พัทยาลานป๋าเกื้อ ณัฐวุฒิ แล้วก็กำลังใจหน้าฮ้านหน้าเวทีล้นหลาม แม่ก็บ่ยุบวง ขอสาวหางเครื่องหัวใจไก่ชน กำลังปรับอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าเฮาเดินสายเนาะ เอิ้นว่าปรับกลางสาย โชว์วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นนกจ๋าแหละที่คุณขอมา โชว์วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นนกจ๋า สาวหางเครื่องกับบ้าไก่ตีหัวใจไก่ชน กำลังตัดต่ออยู่ค่ะลูก ทำเป็นเมดเล่อยู่ อยากเห็นแม่ขึ้นลิฟต์ แม่บ่ขึ้นลิฟต์ค่ะ แม่ขึ้นลิฟต์บ่ได้ค่ะลูก กลัวความสูง ย้านน้ำ ย้านความสูง ขึ้นบันไดเลื่อนนี่ก็พอสมควรค่ะ ใจเต้นตุบๆ ตุ้มๆ ต่อมๆ ตึกๆ ตักๆ เพลงนกจ๋าแล้วสาดไฟ แสงสีลงมา หัวตะเปลี่ยนเป็นเพลงนกจ๋าจ้ะลูกจ๋า เพิ่งปรับเป็นเพลงนกจ๋า วันก่อนนี้ปรับเป็น กราบขอบพระคุณ มิตรหมอแคนและแฟนหมอลำค่ะ ไปถ่ายรายการมาค่ะ ณัฐวุฒิ ลูกจ๋าไปถ่ายรายการมา คลับฟรายเดย์ค่ะ ยังบ่ทันได้ไปอีสานค่ะ มื้อนี้อยู่หมอชิต 2 ค่ะ หมอชิต 2 วันนี้ต้องปัง พี่บีทอานนท์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหนูมากเลย ชี้นำชี้แนะเป็นอีกผู้หนึ่ง เป็นมือขวายายนกบ่เหรอ พี่บีทอานนท์เนี่ย เป็นผู้ซอย เป็นมือขวาแม่นก แม่กำลังปรับอยู่ค่ะลูก แม่กำลังปรับอยู่ ไม่ใช่ไม่เปลี่ยนนะคะที่รัก เข้าใจได้ จักสิเอาใจไผแน่ เจ้าฟังข่อยเด้อ คิดหลายคิดเยอะอีหลี ลูกหลา คิดเยอะ อะไรอะ อย่าบอกนะว่าแม่จะต้องร้องนกจ๋าอีกอะ ร้องนกจ๋าอีกแล้วเหรอ เอ้า <laughs> อย่าบอกนะว่าต้องร้องเกี่ยวข้าวดออีก ป๊าด คือแต่งข่อยคักแท้ซั้นเด เมื่อคืนย่าศรีนวลรับเชิญบนเวทีเสียงอีสาน ซอยวัดลาดปลาดุก เซอร์ไพรส์มากค่ะ สิบ่ค่อยได้ขึ้นเวที ช่วงนี้สิห่างเวทีค่ะลูกจ๋า ช่วงนี้สิห่างเวที หนึ่ง บางมื้อถ่ายละครฮอดเดิก เข้ากอง 6 โมงเช้า ไปฮอดกองตี 5 นี่ไปถ่ายรายการนี่พี่เอน้อย แต่งหน้าให้ตั้งแต่มื้อคืนค่ะทุกคน ลงจากคอนเสิร์ตก็ล้างหน้า ล้างหน้าและแต่งใหม่ เพราะว่าเราต้องไปถ่ายรายการ หน้าก็ต้องซอฟต์ลง แต่งหน้าตี 1 ตี 2 ลูบหน้า แล้วก็นอนเลยนอน ตี 5 ตื่น เดินทางไปถ่ายรายการ คลับฟรายเดย์ค่ะ ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดมาก พี่อั๋นน่ารัก พิธีกรน่ารักค่ะ เฮาเองก็ใจฟู และคืนนี้ อันนี้เราไม่พูดเซอร์ไพรส์ ไม่เซอร์ไพรส์ บ่มาเซอร์ไพรส์ มาเพื่อพบปะแฟนเพลงและแฟนละคร น้องไข่มุกค่ะ คืนนี้ คืนนี้ค่ะ ขึ้นเวทีเสียงอีสานค่ะ มาหลานย่าศรีนวลนี่แหละ หลานย่าศรีนวลค่ะ สิมาขึ้นเวทีเสียงอีสาน มาร้องเพลงให้ฟัง มาฝากละคร เทียนซ่อนแสง น้องก็น่ารักค่ะ น้องไข่มุก น่าฮัก น่าฮักค่ะ น้องเทียน มื้อแลงนี้น้องเทียน น้องไข่มุกมาขึ้นเวทีร้องเพลง เพื่อซอยกัน ฝากแฟนละคร ฝากแฟนเพลง FC ของหมอลำเสียงอีสานค่ะ หลานสาวย่าศรีนวล เทียนซ่อนแสง ช่องวัน 31 พี่บีทออกแล้วยังเนี่ย พี่บิ๊กอานนท์ออกหรือยังเนี่ย กำลังปรับอยู่เด้อค่ะ ขอบคุณเด้อลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มันก็บ่ได้ปรับง่ายค่ะ ที่รัก เพราะว่าเฮาเดินสายตลอด เดินสายตลอด น้องก็หาสถานที่ที่สิซ้อมก็ยาก ค่ะ ลางเทื่อเฮาไปซ้อมตอนแลงจั่งซี้ ก็สิไปกินเวที พื้นที่ หรือว่ากินเวลาของเจ้าภาพ ไปกินเวลาของเจ้าภาพ ตอนนี้วงแข็งแรงแล้ว แม่ก็ไปถ่ายละครได้ พ้อกันหมอชิต 2 เด้อแม่ค่ะ ให้กำลังใจแม่หลายๆ แน่ ในข้อปลีกย่อยที่มากมายกับกระแสเสียงอีสาน อยู่หมอชิต 2 ค่ะ มาให้กำลังใจแม่แหน่เด้อค่ะ ฮ้อนแฮงค่ะลูกจ๋า แม่นฮ้อน หายใจบ่ออกค่ะที่รักค่ะ หายใจบ่ออก ที่สำคัญคือแม่มาถามข่าวถามคราวค่ะ ส่งกำลังใจให้อีแม่ละมาให้กำลังใจแม่นกน้อยอยู่หมอชิต 2 แหน่เด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้เราไม่ได้บอกว่าเรามาแก้ตัวค่ะที่รัก ไม่ใช่มาแก้ตัว แต่เฮานำความม่วนซื่น นำสคริปต์เพลงต่างๆ ที่ได้ปรับแล้ว นำความปัง นำความสนุกมาให้ มาฝาก มาคืนกำไร มาคืนกำไรค่ะทุกคน อยู่หมอชิต 2 ค่ะ อยู่หมอชิต 2 ค่ะ ค่ะ มาแล้วก็เลยได้เบิ่งงาน ได้เช็คงานกับลูกค่ะ ได้เบิ่งความเรียบร้อย มื้อนี้เป็นระบบเสียง ระบบเสียงใหม่มาปรับค่ะ ระบบเสียงใหม่มาปรับให้ค่ะทุกคน แต่ข้อปลีกย่อยมันจะเยอะเนาะลูกจ๋าที่รักของแม่ ข้อปลีกย่อยคือ ลดเสียง ครึ่งชั่วโมงลดเสียงลงอ่ะ 10 นาทีลดเสียงลงอ่ะ แม่ก็ว่าเป็นการปรับ ปรับแล้วก็รวนแม่ลูกจ๋า แล้วเหมือนเปิดแค่มอนิเตอร์ร้องเพลง แม่บอกเลยเสียงนักฮ้องอ่ะ มันแพ้ ถ้าเสียงบ่ส่งออกไป เฮาร้องเพลงแล้วแล้ว โอ้ มันบืน บืนแฮง บืน ทำให้แพ้เสียงนักร้องค่ะที่รัก มาฮอดหมอชิตแล้วค่ะ พี่สัตวัฒน์ค่ะ มาฮอดหมอชิตแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แม่บ่ขึ้นลิฟต์ แม่บ่ขึ้นสลิง แม่ย้าน แม่ย้าน อันนี้เว้าบ่ขำ เว้าบ่เอาคอนเทนต์ค่ะที่รัก ที่รักขา แม่ไม่ขึ้นนะคะ แม่ย้าน ย้านน้ำ ย้านความสูง แล้วก็แม่ยังเดินไหว แม่ยังย่างไหวค่ะลูก ตอนนี้กำลังปรับจูนกับพี่เอน้อยที่ทำชุด แล้วก็ที่เฮ็ดชุดให้ ใส่รองเท้าสูง มันจั่งสง่า ชุดก็ต้องใหญ่ ต้องว้าว ต้องปักให้เวอร์วัง อันอาจารย์เอจักรพัฒน์ว่า พี่เอครับ พี่เอน้อยครับ ชุดแม่น่ะ ซอฟต์ๆ ลงกว่านี้ได้บ่ครับ ผู้เฒ่าผู้หนึ่งลาวหนัก บ่ได้ดอก แฟนเพลง FC ก็อยากเบิ่งความเวอร์วังอลังการของยายนกว่าจั่งซี้ล่ะ ว่าจั่งซี้ล่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะลูกค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ลงไลฟ์แล้วเนาะ แม่ลงไลฟ์ แม่สิกินข้าวแล้ว ฝากน้องไข่มุกนำแน่ค่ะ น้องเทียน มื้อแลงเพิ่นมาขึ้นเวทีเฮาค่ะ เพิ่นมาขึ้นเวทีเฮา หลานย่าศรีนวล ฝากหลานย่าศรีนวลนำแน่เด้อ คืนนี้เจอกันนะคะที่รัก คืนนี้เจอกัน เวทีเสียงอีสานปีนี้ก็สูง แม่น อยากเห็นช่วงหัวใจไก่ชน กำลังตัดต่ออยู่ค่ะ กำลังตัดต่อเป็นเมดเล่อยู่ค่ะ ปรับอยู่ค่ะ ปรับอยู่ค่ะ แต่ยังทำวันนี้ไม่ได้ค่ะ พี่ชาญชัยขา ยังทำวันนี้ไม่ได้ เป็นเรื่องราว เป็นเรื่องใหญ่กับการรื้อโชว์ ใช้คำว่ารื้อโชว์เลยเด้อค่ะ ต้องมี
สำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษในคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นน้องไข่มุก รุ่งรัตน์ เป็นดารานักร้องสาวจากละครเทียนส่องแสง แล้วก็ส่วนสคริปต์เพลงนะครับ ที่แฟนคลับขอมาจะเป็นสาวหางเครื่อง บ้าไก่ตี หัวใจไก่ชน ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการจัดทำเป็นเมดเล่อยู่ เรื่องการขึ้นลิฟต์และสลิงนะครับ แม่นกน้อยกลัวนะครับ ก็จึงไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ฝากทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ไปให้กำลังใจคืนนี้ที่หมอชิตด้วยนะครับ สวัสดีครับ